จอดรถตรงไหนไม่ให้หลงจำง่ายๆที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ สวัสดีครับ วันนี้เต้ยจะพาทุกคนไปดูว่าจอดรถชั้นใต้ดินที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์จอดตรงไหนจำง่ายๆ ไปดูกันเลย ผู้โดยสารโปรดทราบ ใครที่ขับรถยนต์ส่วนตัวมาสู่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สามารถจอดรถได้ในลานจอดรถชั้นใต้ดิน ชั้น B1 ซึ่งรับรองผู้โดยสารมากกว่า 1,700 คันเลยนะครับ ทางเข้าลานจอดรถจะมีเครื่องจ่ายบัตรอัตโนมัติอำนวยความสะดวกอยู่ครับ ช่วงนี้ค่าใช้บริการจอดรถยังฟรีอยู่ ไม่มีกำหนด จะมีประกาศค่าใช้บริการอีกครั้งในอนาคต ในเพจ Facebook ทีม PR การรถไฟแห่งประเทศไทย จำง่ายๆเลยนะครับ สามารถจอดรถฮอไหนก็ได้ที่ใกล้ที่สุด สะดวกต่อการเดินทาง เพื่อให้ผู้โดยสารสามารถไปถึงจุดหมายได้โดยไม่ต้องเดินไกล พื้นที่จุดจอดรถฮ1สำหรับผู้โดยสารที่ใช้รถไฟฟ้าสองสาย ได้แก่รถไฟสายสีแดง และรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงิน ส่วนพื้นที่จุดจอดรถฮ2สำหรับผู้ใช้บริการรถไฟทางไกล ใครที่มีสัมภาระเยอะ ทางการรถไฟมีรถเข็นบริการให้ด้วยนะครับ แต่ต้องไปแจ้งที่ประชาสัมพันธ์ พี่เจ้าหน้าที่จะเข็นรถมาให้เลยนะครับ ทุกจุดจอดรถจะมีห้องน้ำให้บริการผู้โดยสาร หายห่วงได้เลยนะครับ ถ้าผู้โดยสารหลงจริงๆ จะมีป้ายสีฟ้าตรงทางเข้าห้องกระจก จะบอกทุกอย่างเลยนะครับ ประชาสัมพันธ์ ชั้นจำหน่ายตั๋ว ป้ายรถเมล์และอื่นๆ ไม่ต้องกลัวหลงนะครับสำหรับคนที่หิวมากๆ เต้ยแนะนำโถงทางเข้าที่ 2 เลยครับ เดินขึ้นบันไดเลื่อนปุ๊บ หันหลังถึงศูนย์อาหารเลยครับ โอ้โหลานจอดรถชั้นใต้ดิน ของสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์มันใหญ่และกว้างจริงๆนะครับ หวังว่าคลิปของเต้ยจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่จะมาใช้บริการนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้เต้ยขอขับรถกลับบ้านก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย